สวัสดีครับผม Off Fishing Thailand นะครับผมจากช่อง YouTube Fishing Camping Channel นะครับผม เดี๋ยว มีเทคนิค แนะนำนะครับสำหรับการหาลูกปลากระซิว สำหรับตกปลากาย อ่าเป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ข่าย หรือว่าไม่ต้องใช้แหนะครับ ก็เป็น วัสดุหรืออุปกรณ์ที่เรา ติดไป แคมปิ้งตกปลาหรือว่าไปตกปลาทั่วไปนะครับ ของเพื่อนสมาชิกนักตกปลาหรือว่านานาหลายๆท่านติดไปอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น ขวดน้ำอัดลมนะครับ สำหรับ ขวดขวดใหญ่หน่อย หนึ่งจุดห้า หรือ สอง ลิตรอะไรก็ได้ครับผม แต่ว่ามีขยัดขนาดใหญ่หน่อยนึง อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ขวด เครื่องดื่ม เล็กๆ ไม่ต้องโตนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่ระยะสั้น เดี๋ยวมาดูครับว่า ผลงานที่ดักไว้จะติดหรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้นะครับ ดักไว้เรียบร้อยนะครับ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เดี๋ยวลองมาดูนะครับ อึ๊บ อ้าวทำไม อ่าก็จะมีอันนี้เป็น อันนี้ถือว่า ดีกว่า ลูกปลากระซิวนะครับ ผิดคิวนะครับ ลูกปลากระดี อันนี้เป็นกระดีหม้อนะครับ จะมีลาย อ่ามันกระดีหม้อติดขึ้นมา นี่อุปกรณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขวดเล็ก ผ้าอ่าเป็นรูป ช่องสี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็ต่อเข้ามาที่ขวดใหญ่ นะครับ เวลา ดักก็จะเป็นลักษณะนี้ ดักก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปลาก็จะเข้าจากด้านนี้ แล้วก็เผินขึ้นด้านบน อันนี้ได้มาสองตัว ถ้าตรงไหนมีปลากระซิวเยอะนะครับ ก็จะได้ผลเกี่ยวกับตัวปลากระซิว เต็มขวดเคยทำมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีภาพหรือเปล่า ถ้าเดี๋ยวลองไปค้นดูภาพเก่าๆให้ ก็ สำหรับบึงนี้มันดูแล้วมีแต่ ลูกปลากระดีซะเยอะ ปลากระซิวไม่ค่อยมี แต่ว่าถ้ามีแหล่งน้ำแบบเนี้ย แล้วเราเห็นปลากายขึ้นที่หน้าหมายเรา ก็ลอง เอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เผื่อว่าไม่มีข่ายไม่มีแห ลองใช้วิธีนี้ดูอาจจะได้ลูกเหยื่อนะครับสำหรับตกปลากาย แล้วถ้านานาทำแล้วได้ผลยังไงเนี่ย ก็ คอมเมนต์แจ้งมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าใน เพจของ Fishing Camping Channel นะครับผม หรืออีกที่หนึ่งก็คือ Facebook ของผมก็คือ Off Fishing Thailand นะครับ เรา มาแชร์ประสบการณ์กันว่า เอาไป ใช้ตามที่ผมแนะนำเนี่ย มีประสิทธิภาพหรือว่าได้ผลยังไงนะครับผม วันนี้ก็ เมื่อคืนนี้อยู่ที่บ่อโจ๊กนะครับ ก็ได้ เทโพไซส์หกโลมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ สวายไซส์โลโลกว่าๆถึงสองโลมาสองตัว แล้วก็มันหญ้ามันเข้าตั้งแต่ช่วงตีสามแล้วก็เลย ถอยนะครับ ตอนนี้ออกมาอยู่ตรง บ่อที่แถวไม้ แถวบางเตยนะครับ ก็ตามผมเรียกบ่อโกดังกันนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าพื้นที่เขาเรียกว่าบ่ออะไร แต่ว่าอยู่เส้นแถวบางเตย นะครับ ก็จะใกล้ๆสนาม บ่อที่เป็นสนามเจ็ตสกีนะครับ บ่อสนามเจ็ตสกีอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ก็จะเห็นโรงงานพวกนี้ ทางเข้าก็เป็นทางดินนะครับ รถเก๋งไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มีช่วงที่เป็นหลุมลึก เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับว่า วันนี้เนี่ยจะได้ปลากายหรือว่าปลาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ก็ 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 เดี๋ยวมาดู กันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับช่วงแรกที่ ดักไว้ แล้วได้แต่ปลากระดีเป็นกระดีนางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าอันนี้ ทิ้งไว้สัก หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า หลับ คืนไม่ได้นอนนะครับ เฝ้าปลากลางวันก็เลยหลับ เดี๋ยวมาดูว่า ทิ้งไว้ประมาณสัก มันดักไว้ตอนประมาณสิบโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง อันนี้ก็บ่ายโมงกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะ ติดปลากระซิว อย่างที่ตั้งใจหรืออย่างที่ คุยโม้ไว้หรือเปล่าว่ามัน ดักปลากระซิวติดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับผม อ่ะมาดูนะครับผม กลับมาเป็นกล้องหลังแล้ว ที่เดิม ตำแหน่งเดิม เพิ่มเติมคือ จับไข่ นี่นี่ มีไหม เปิดฝาหน่อยนะ ระบายน้ำออก มีไหม มีนะครับ ปลากระซิวโอ้โหสะเก็ดช้าไปหน่อย อ่ามีตัวบางตัวที่ตายแล้วก็ นี่ อ่า ได้ผลนะครับสำหรับถ้าจะหาลูกเหยื่อ โดยที่ไม่มีข่าย อ่า ไม่มี แหนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ผลอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็ใส่เหยื่อ เดี๋ยวผมกลับแป๊บนึงแป๊บนึงครับเออโทรศัพท์จะตกน้ำ ครูนะครับ อ่า อ่าอันนี้นะครับ เราใส่เหยื่อตรง ด้านหลังนี้นะครับ อ่าด้านในนี้ด้านในนี้นะครับ แล้วพอปลากิน ปลากินเหยื่อด้านล่างขวดเล็ก มันก็ตามธรรมชาติแล้วมันจะพุ่งขึ้นข้างบนนะครับก็จะเข้าขวดเรา อ่าก็ได้ลูกเหยื่อนะครับผม อ่าได้ลูกเหยื่อ ไซส์กำลังสวยนะครับ ถ้ามีปลากระซิวอยู่ในบ่อเยอะก็ สามารถ ดักได้เยอะ นี่ก็พอสมควรเลยนะครับเนี่ย อ่าลองไปปรับใช้ดูครับผม อันนี้ผมก็ ทำแล้วได้ผลก็เลยมา ฝากพี่ๆนานานักตกปลานะครับผมเพื่อนสมาชิก ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผม ครับยังไงอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ช่อง Fishing Camping Channel เลยนะครับผม มีสาระดีๆมีเทคนิคดีๆ เห็นแล้วเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกนักตกปลา ก็จะทำคลิปมาให้ชมกันนะครับผม ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ